เอานี้โทนี่พามาชมเครื่องเร่งอนุภาคที่สถาบัน CERN นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเร่งอนุภาคตัวเก่านะครับ ที่มีลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ตอนนี้ตัวใหม่เนี่ยเขาทำเป็นวงกลมแล้วนะครับ ซึ่งกินพื้นที่มากถึง สาม ประเทศนะครับ รัศมีเนี่ยมากกว่า สี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอ่านี่โทนี่ก็พามาชมแบบจำลองตัวเร่งอนุภาค โดยจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้สนามแม่เหล็กที่เป็น superconductor นะครับ ใช้อลูมิเนียมที่อุณหภูมิ เจ็ด เคลวินนะครับ ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เย็นมากนะ อยู่ในท่อสุญญากาศ ก็จะทำให้สามารถเร่งอนุภาคให้มีความเร็วได้
อย่างแรกนะครับการทำทุกอย่างในในเครื่องเร่งอนุภาคนะครับ จะต้องอยู่ในโหมดที่เป็น high vacuum chamber ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติเราเร่งโปรตอนที่ หกร้อยห้าสิบ ล้านล้านอิเล็กตรอนโวลต์มันวิ่งเร็วมาก แล้วมันเสือกไปชนโมเลกุลของออกซิเจน
อืม
อ่าออกซิไดซ์ทันทีชนทันทีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็ต้องมีการปั๊มควบคุม pressure ควบคุมอุณหภูมิที่เห็นนะ อันนี้เขาเรียกว่า optical viewer นะครับ สมมติว่าเราอยากดึงแสงเข้ามา เราก็ต่อท่อมา อันเนี้ยเขาเลยเรียกว่า beam line beam line ดู